สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนะครับพบเจอกันแบบนี้นะครับก็มีของแซ่บๆนะครับมาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกันนะครับวันนี้ก็มีส้มตำครับคุณผู้ชมมีส้มตำแล้วก็มีกุ้งเผานะครับและก็มีนี่เลยหมูกรอบชิ้นใหญ่ๆครับผมนี้
น้ำแม่น้ำ โอ ย่
จะได้มีของแก้มส้มตำเยอะๆหน่อยนะครับก็เลยซื้อหมูกรอบมาแล้วก็กุ้งเผา
ใหญ่เท่าหน้าเลยอะ <laughs> หมูบู
แต่ ผมนี่แบบผมอยากจะตัดจังเลยเนี่ยผมเนี่ย
วัยรุ่นหัวหยอง อุ้ยไข่ดู
นี่ เปลี่ยนเรื่อง
<laughs> นี่คุณผู้ชม
มาครับคุณผู้ชม มากินกุ้งด้วยกันแล้วก็ส้มตำครับผมวันนี้ผมมีกุ้งไข่นะ
เหลืองมากเลยไข่มันอะ
นี่ ไข่นี่ครับผม
สีส้มสิ เนาะ
สีแดงก่ะ
<laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชม อุ้ยหัวมันอุ้ยหัวมันด้วยพี่เกม
กุ้งไข่มันก็จะเนื้อน้อยกว่าตัวผู้
แต่เราได้กินมัน
แต่มันได้ ครับได้กินไข่
ใช่ โห ดูดิ
แทบคักขนาดอ่ะ <laughs> ล้ำค่ะ
ลำกะ
ล้ำขนาดไหนเนาะ มาส้มตำครับคุณผู้ชม วันนี้บรรยากาศดีมากนะครับผมฝนตกในเมืองแต่บ้านเรายังมาไม่ถึงนะครับ
ไข่ คึม
ส้มตำเด็ดมากเนาะ
อะไรกินกุ้งอยู่ <laughs> เนี่ยพอมันเป็นไข่เราก็จะต้องมานั่งเล็ม <laughs> เออ
หมู
มันกรอบอ่ะ กรอบอยู่กรอบครับ
กรอบก่อน ผมกินไม่ค่อยได้หรอกคุณผู้ชมหมูกรอบอ่ะ
มา
อยากให้น้องกินนนฟันดีไงก็เลยเอาหมูกรอบให้นนกินด้วย
<laughs>
<laughs> ผมยังไม่ได้ไปใส่ยางใหม่เลยยางหลุดไปหลายเส้นแล้วเดี๋ยว ไอ้
แหมหมูกรอบมาคิดว่าอยากกิน
ไม่อยากให้นนกิน นนเบื่ออาหารเนี่ยกินอะไร ซ้ำๆอ่ะ
ช่วงนี้ผมเบื่ออาหาร
ก็เลยเอาหมูกรอบให้กินบ้าง ส้มตำด้วยของโปรดนนเลยส้มตำกับลาบเนี่ยนะ
ครับ
จุดิบเนี่ยนะคุณผู้ชมโอ้ ผมได้ยอมเลย
ขนลุกอ่ะ
กินผักด้วย
นัวมากตำ
มันหิวข้าวอ่ะ
หิว
<laughs> ด่างอวบ ผักบุ้งขาวๆชอบกินขาว
อวบมันได้เลย <coughs> อวบอึ๋นน่ารัก ไม่ลองอ่ะหมูกรอบกรอบมากเลยพี่เกม
ลองเดี๋ยวก่อนกินกุ้งกัน
กรอบเลย โอ้โหรู้แล้วสาเหตุที่มันเผ็ด
พริก ผู้ชม
มันแก้วอ่ะ
มีใช่ครับมีหัวมันแก้วด้วยนี่ไหม แดงแดงไหมนี่ นี่ เอ้ยตัวผู้ก็มีหัวมันแก้วเอ้ยตัวเมีย อย่างมัน
ดูยังไงหัวมันแก้วอะ <laughs> ได้ พูดปุ๊บเจอเลย
ตัวไข่ก็มีเนาะหัวมันแก้วอะ ที่แรกพี่นึกว่ามีแต่ตัวผู้
มันสดด้วยแหละ เนี่ยคุณผู้ชม
กินไม่เถอะครับ ไม่ต้องโชว์หรอก ไม่อยากให้เห็นหรอก
มันมาก
ไม่มีอยากใครอยากเห็นหรอกครับผมอันแค่นั้นนะ
อันสำนี
ไม่หยัง ไม่หยัง
กุ้ง ตัวมันใหญ่
แต่อีดู น้อยๆดูตะกี้
ก็หมายถึงอยากกินตัวใหญ่ นั่นแหละ
เดี๋ยวนี้เริ่มแล้วคุณผู้ชมโตแล้ว
เพิ่งรู้เหรอ
โตแต่ตัวอย่างอื่นไม่โตอ่ะไม่รู้ตัว
ได้
<laughs> สมองไม่โตอ่ะคุณผู้ชม
ไข่มันมากเลยอ่ะ
นัวปลาร้ามาก
อร่อยมาก
สุดยอด แต่ท้องว่างตดน้ำตำเยอะก็จะไปแสบท้องอีก
โอ้ยเรากระเพาะเหล็กอยู่แล้ว
กระเพาะเหล็กทุกทีอ่ะ เวลานั่นก็อ้ายเจ็บต้อง ถ่ายไปได้แหม
นานๆที
ลงต้องเจ็บต้องเสียไอ้นะ
นี่เลยเรากินกันแบบนี้
อร่อยสุด ส้มตำ
อร่อยจริง เอาหนังให้ผม นั่นแหละ บอกว่าเอาหนังเป็นมาเลยเดี๋ยว
เอาน้อยนึงกะหนัง กินหนังที่หนังลายใช่จีน
มันเยอะ
มีนักหนา
เอามันเยอะกินไม่หมดนะ
กินวันนี้จิตแจ่มใส
กินได้ทุกวันเลยผมส้มตำ นัว
วันนี้กุ้งแบบมันทุกตัว
สีมันสดมาก
เนี่ย มันติดอยู่นี่นี่
ปูไข่
กุ้งไข่ตัวใหญ่
อยากเป็นชาวเลนะพี่เกม อยู่คนทะเลเราเงี้ยเราหา
อยากเป็นคนรักของเธอมากกว่า
เขาไม่ได้หักแต่อย่าเป็นพยายามไหล <laughs> ทำเพ้อไปมันๆเลยคุณผู้ชม
บอกตัวเองเถอะ
เขารักผมอยู่แล้ว
สาธุสามมันผูกทิ้งเถอะ
แบบแยกกันเลยเหรอ
มันพรุ่งนี้ขอทิ้งเถอะ
โอ้ยดูหัวตัวนี้แบบ แน่นมากคุณผู้ชมดูนี่เห็นไหม
เพียง นี่ มันนี่
ไข่นี่ผมว่าเราต้องขูดใส่ถ้วยนะพี่เกม กินยากมากเลย
ไม่เคยกินมากกว่าถึงกินยาก
ใช่ปกติผมไม่ค่อยกินกุ้งไข่
ตักไปทางไหนมีแต่พริกพริกเยอะมากกว่านี้
ร้อนแรงไงชีวิตเราคือความร้อนแรง ขับเคลื่อนด้วยพลังงานความร้อน
เลอะเทอะ
พี่เกมนี่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานความหวานคุณผู้ชม นี่ไข่ โอ้ย ตันตึกเลยตัวเนี้ย
เขาจะอินละ
โอ้โห
มันเนาะ
มันมาก
บางคนเขาไม่ชอบไข่นะ
ผมชอบ มันก็คล้ายๆหัวมันกุ้งอ่ะ
ผมซื้อทีไรผมก็ซื้อแบบ กุ้งไข่คุณผู้ชม
ใช่
ก็ไม่น้ำอ่ะ ถ้ากินไข่มันหวานดิ มันจะมีกลิ่นหอมๆนิดๆ นัวปลาร้าหอมมาก
คนเราจะทำส้มตำอะไรได้อร่อยขนาดนี้เนี่ย ฮะ
วันนี้ซื้อมา
อ๋อเหรอคิดว่าทำโอ้ กำลังจะอวยเลยพี่เกม
<laughs> ซื้อมาแต่ปรุงเครื่องเพิ่ม เอาตามที่เราชอบ
ร้านเดิมเราใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ แล้วก็ใส่มะเขือเทศเพิ่มมะนาวเพิ่มน้ำตาลน้ำปลาเพิ่มนิดหน่อยตามที่เราชอบแต่เขาปรุงมาอร่อยอยู่แล้วไง
ถูกปาก เปรี้ยวหวานพอดีเลย
หมูอร่อย
กรรไกรเอามาไม่ใช่ทำไมไม่ใช้อ่ะ
ไม่อยากใช้ ใช้ความสามารถของเราล้วนๆนี่แหละ
แข็งแรงว่างั้น
เขาจะได้เห็นในความพยายาม
แล้ว
กรอบ
ความพยายามนี่ พยายาม ตามเขากลับมาตั้งหลายปีทำไมเขาไม่กลับมา
จ้างให้ยังเหรอ พยายามแล้วอ่ะได้ตัวแรกก็อั้นกันเหรอ
เฮ้ย อัศวินนี่
พยายามแล้วได้เท่าไหร่เท่านั้นดิ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราพยายามเต็มที่แล้ว คือ
ไม่อย่าพูดเรื่องเนี้ยพูดบ่อยมากเลย
<laughs>
รำคาญละ
ไอ้วักจนอ้วกก่อนอ่ะ
คุณผู้ชมก็รำคาญพูดบ่อยวนเวียนนั่นแหละ
คุณผู้ชมชอบ
กินดีกว่า ครับ รสเยอะก็ แบบ กลัวมัน
เจ็บท้อง
แต่มันอดซดไม่ได้นะคุณผู้ชม <laughs> มันอร่อยมาก
หนัว
อยากได้หลอดดูดเลย ชอบไหมหรอเดี๋ยวเอาเนื้อ
น่าหลอดดูดนี่ โรคไตทำหา
โซเดียมเยอะ
รู้เรื่องเยอะ
แต่ไม่อดไม่ได้นะคุณผู้ชมเมื่อก่อนผมมาหลอดดูดเลยนะเงี้ย ผมซดกินหมดอะน้ำปลาร้า เราชอบอะเนาะ มันนัวมันหอมอย่างเงี้ยยิ่งเป็นตอนเป็นตอนเลยนะเมื่อก่อนอ่ะเป็นตัวเลย
ผมก็ไม่คนที่ชอบกินปลาร้ามาก คือเรากินมาตั้งแต่เด็กอ่ะมันติดไปแล้วอ่ะ
ไปแล้ว นนไข่ใหญ่ยังอ่ะ
มันอยู่ที่วิธีการแกะ
เหรอ
ใช่
ไข่ใหญ่มากเลยนนดูดิ
นู่น จุ่มนิดนึง
ฟูฟัดเลย
จำปาก
เต็มปากเลยเหรอ
ปากเต็มคำอ่ะ
สุดยอด นี่จุ่มน้ำส้มตำด้วย
โอ้ยพี่เกมมันแกะได้นี่
มันจะดูดน้ำส้มตำเข้าไป
มันหอมนะพี่เกมไข่เนี่ย
มันหอมไหม พี่ถึงซื้อมากิน
ย่างไฟมาใหม่ๆกลิ่นดีมากไข่กุ้ง
เส้นเริ่มหมดละ ไม่ได้เครื่อง ไม่ได้พริก อย่างนี้แหละเด็ด แต่ให้กว่านี้ก็ต้องคุณผู้ชมมาช่วยกันกินเนาะ กินกับเราไปด้วย
โอ้แต่เรากินสองคนก็ถือว่าหมดเยอะนะเนี่ย
นั่น
มันแน่นๆเลย
ก็ออกดิไม่ชอบอ่ะ ให้หมามากิน ตำใส่มะกอกป่ามันจะหวานคุณผู้ชม
สูตรแบบว่าบ้านๆไหมพี่เกมตำใส่มะกอกอ่ะ
เวลากินน้ำหรือว่ากินอะไรมันจะหวานคอ
ใช่อมกับเกลือผมชอบมาก
ครับ
ดูความมัน
ส้มตำแบบนี้ถูกปากผมมากเลย รสเนี้ย ไม่มีร้านไหนที่อร่อยกว่านี้เนี่ย
บ่เหม็นว่าหมักหวานก็นี่กะ
มันหอม <laughs> มันหอมอย่างครับผม
หอมน้ำปลาร้าเขาอะ
หวานไม่จำเป็น ถ้าหวานผมหวานอันนี้ หวานกับคนที่ผมอยากหวานด้วย
แซ่บนัว ไข่เขานั่นเนาะ
ดูนะครับผม คลิปนี้นะครับก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมสนุกสนานให้ฮากันไปนะครับผมไม่ซีเรียสนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
จุกู บ๊ายบาย
นี่ตัวคนตัว